เดอะ ZtRaNgE
สวัสดีครับทุกคนสิ้นสุดการรอคอยสักทีกับเกม Kartrider Drift ครับผม ตบมือตบมือตบมือ โอเค ก็ผมบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมเล่นตั้งแต่แบบ เรียกว่าเป็นเกมออนไลน์แรกๆที่ผมเล่นเลยก็ได้นะตั้งแต่ปีเท่าไหร่อ่ะปี ปีปีปีสองพันนะมั้งเอ้ยสองพันเกินไปหรือเปล่าเออประมาณนั้นคือรุ่นก่อนอ่ะแบบเวอร์ชั่นก่อนเลย เป็น ผมชอบเกมนี้มากเลยคือมันเป็นเกมแข่งรถที่แบบ น่ารักอะตัวละครก็น่ารักแล้วก็แบบเราติดไงเราเล่นตั้งแต่เด็กไงเออ แล้วก็วันนี้ Drift เหมือน remaster ใหม่ ยกเครื่องใหม่หมด แต่ การเล่นน่าจะเหมือนเดิมนะผมคิดว่านะเมื่อกี้ลองเล่นไปรอบนึงแล้ว มีความรู้สึกว่าเออ feel เดิมได้อยู่แต่ว่ากราฟิกสวยขึ้นแอนิเมชันอะไรมากขึ้น มาเรามาดูกันว่า มันมีอะไรพัฒนาบ้างเดี๋ยวขอไปดูรถกับ ตัวละครก่อนนะ อ่ะมาดูที่โรงรถก่อน อันนี้นะ อันนี้เดี๋ยวดูรถก่อนว่าผมมีคันไหนบ้าง อ่าโอเคลองดูอันนี้จะเป็นรถเริ่มต้นเลย รถเริ่มต้น อันนี้เป็นอ่ารถที่ให้มาเหมือนกัน อ่ามีรถเต่าด้วยอันนี้ไอ้พวกนี้มันเป็นรถ item หรือเปล่ามันแยกหรือเปล่าวะระหว่างรถความเร็วกับ item อะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ามีรถเหมืองแล้วก็หูคันนี้สวยวะ นี่นี่คันเนี้ย คันนี้สวยจริง อ่ะผมเอาคันนี้แหละ <laughs> เออ พอภาพมันสวยแล้วมันโอ้โหมันดูน่าเล่นขึ้นเยอะเลยอะ อ่ะ ไหนเปลี่ยนอะไรได้อีกมีตกแต่งใช่ไหม โห โหเปลี่ยนล้อได้ ล้ออะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อคือมันเอาล้อจากรถที่เรามีอะ มาเปลี่ยนใส่อีกรถอีกคันได้ด้วยอะ ดูสิเนี่ยรถรถเกวียนอะ <laughs> ผมใส่รถเนี่ย เหมือนฟอร์ดเลยกันเนี่ย เออเหมือนมัสแตงเลยอ่ะอุ้ยสวยเอาเอาล้อเดิมมันอะสวยละ มีบูทโหเปลี่ยนสีบูทได้สีฟ้านี่แหละไม่เปลี่ยน มีเทอร์โบด้วยเอ้ยไม่ใช่เทอร์โบ <coughs> มีป้ายทะเบียนด้วย เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห ต้อง close beta สินะเรา close beta อยู่แล้ว นะมีดีไซน์ดีไซน์คืออะไร อ่าดูสิดีไซน์รถ อันนี้เราใช้อยู่ลองดูสิ อ่าเราคันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไร น่าจะคันอื่นค่อยว่ากัน <laughs> โอเคมา ต่อไปเราดูรถแล้วอันนี้รถเท่าที่ผมมีนะ เพิ่งโหลดเสร็จเมื่อกี้เล่นไปรอบนึง ก็ เปิดถ่ายอัดคลิปเลยอะนะมาดูตัวละคร นะ มีตัวอะไรบ้าง โอ้ โบดี้อะโบรดี้อะ เฮ้ยสวยอะเฮ้ยอันนี้มันเข้ากับรถนั้นเลยอะ เฮ้ยเข้ากับรถที่เราเลือกเลยอะ สีดำอะ ไหนดูมีคนอื่นไหม อุ้ยมีดิส เออเฮ้ยหน้าตามเป็นแบบนี้นี่เอง ผมไม่เคยเห็นหน้าตาไหนนะตอนเล่นอะ ตอนนั้นเด็กๆอะ เนี่ยใส่อยู่แบบเนี้ย เนี่ย ดาโอก็ใส่แค่เนี้ย โอ้โหดูดิ ตื่นเต้นอะ อุ้ย คือแบบเฮ้ยนี่ตัวนี้ไม่รู้จัก ผมน่าจะไม่ทันน่าจะตอนที่มันปิดไปแล้วมั้ง นี่ นีโอนีโอนี่ผมชอบ โคตรเท่ นี่อะไรอะโซเฟียใครวะไม่รู้จัก อ่าบอสรู้จักมอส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  นี่ นี่อะไรอุนิ อันนี้ไม่รู้จัก อ่าอันนี้รู้จัก เออมันมีตัวละครแบบน่าจะเป็นช่วงหลังๆของคาร์ไรเดอร์เนี่ยในคลาสสิกอะนะ เออ เนี่ยตัวพวกนี้อันนี้ อันนี้ไม่รู้จัก โอเค นะ ผมว่าเนี่ยน่าสนใจนะ ขั้นสูงเลยอะ ดำล้วนอ๋อใช้สำหรับ stream เท่านั้นด้วย อ่ะเราเราผมผมเล่นนีโอนีโอ ผมชอบนีโอมากกว่า นะมีท่าทาง อืม โหมันเลือกได้เยอะนะ โหเลือกได้เยอะมากเลยอ่ะอันนี้อันนี้ยังไม่ปลดล็อกนะมีแค่สองอันแต่ผมว่ามันต้องมีเยอะกว่านี้เวลาอัปเดตอ่ะ ไปมามีอีโมจิอีก โอ้โหเยอะละเยอะเยอะ อ่ะอันนี้ คุณผู้ชมค่อยไปดูเองกันแล้วกันนะผมตามนี้ก่อนเอาแค่นี้ มาเราไปดูโหมดการเล่นหน่อย อันนี้ถ้าที่ผมสังเกตผมยังไม่เห็นบ้านนะ คือปกติแล้วคาร์ไรเดอร์มันจะมีบ้านให้ด้วยแบบเวลามีเพื่อนมา meeting กันที่บ้านเราอะไรเงี้ยมันจะมีด้วยเราตกแต่งบ้านได้อะไรได้แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่เห็นน่าจะอัปเดตหน้า นะโอเค ด่านแรกเราจะไปเล่นอะไรกันดีเดี๋ยวผมขอดูก่อนมีโหมดไหนบ้าง อ่านี่โหมด item มีแบบเดียวแบบคู่แบบทีม ใช่ไหม แล้วก็ โหมดความเร็ว แบบขี่ Time Attack แล้วก็ สร้างแบบเองได้ด้วย น่าจะใช่โอเค งั้นเดี๋ยว เล่นไอเทมก่อนแล้วกัน ไป มาดูกันว่า มันยังยังสนุกเหมือนเดิมหรือเปล่า เออ ผมพอจำได้นะวิธีการบังคับอะเมื่อกี้ฝึกไปรอบนึง รอบเดียวจริงๆ ตอนที่เขา tutorial อะเออ เรามาดูว่า ยังจำได้หรือเปล่า เทคนิค โอ้แต่ว่าพวกเทคนิคแบบเหมือน drift หมุนอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่ายังทำได้หรือเปล่านะ แต่ว่าพื้นฐานอะได้แหละ มา มา อุ้ย อันนี้แบบเดี่ยวปะ เดี่ยวหรือทีมหรือคู่วะ อู้อู้อู้ ได้บูสต์ไปแล้วไป อุ้ย คือ map นี่ผมจำได้แบบนี้แบบคลาสสิกเลย แต่ว่า ดูดิ โอ้โห อุ้ยมีเปิดไฟด้วย โคตรเท่ เฮ้ย มันเปลี่ยนเอ้ย จริงๆ ตรงนี้ต้องเป็นถ้ำนะ ถ้าในคลาสสิกอ่ะ อ่า แล้วก็มีขอนไม้นั่นไง นี่เราวางไว้นี่เลย <laughs> โดนไปหนึ่ง เฮ้ย อ่ะโอ้ย โดนแม่เหล็กดูด โอ้โห โอ้โห นี่ไงล่ะ อ่า ยังพุ่งได้อีก โดนสารพัดเลย นะ ใครจะไปยอมนะ อันนี้เราสีฟ้าปะ เออ สีน้ำเงิน อ่า อืมแม่เหล็กแม่เหล็กไกลๆเลยไกลๆนี่แหละ ไปไปดี ยังไงล่ะ มาที่สองละ นี่ ดูก่อนดูก่อนดูเพื่อนนี่แหละ ไปไปไป นี่เทคนิคอีกอันนึงก็คือถ้าเราแบบอยู่แบบตามหลังรถเพื่อนอะตามตูดเลยอะมันจะพุ่งเร็วขึ้นอีก อุ้ย ลืม ลืมใช้โล่ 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 นั่นน่ะ มันจะขึ้นแบบนั้นแหละ เออ เอาไป บูทมา เฮ้ย คนเกาหลีเล่นเยอะจังวะ เอา ผมลืม ลืม ลืมว่ามีโล่ทุกทีเลยอะ มัวแต่โฟกัสอย่างอื่นมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว พุ่งมาแล้ว อีโอ้โห โอ้โห ลืมอีกแล้ว เนี่ย ลืมอีกแล้ว <laughs> เออ แต่เมื่อกี้ยิงโดนนะน่ะ เมื่อกี้ยิง missile โดน ไปอีกนัด เฮ้ย มันมีโล่อะ เฮ้ย อย่ายอม อย่ายอม เฮ้ย ไปไป ไปไป เข้าครับ เป็นไงล่ะ ที่หนึ่ง สุดจัดอ่ะ อุ้ยอุ้ยชนซ้ำด้วย รถแพงนะเฮ้ย สุดจัดเลย ที่หนึ่งอ่ะ ครั้งแรกกันที่หนึ่งเลยอ่ะ เป็นไงล่ะ อ่าแล้วเป็นคู่จริงด้วย นี่อยู่กับสาวน้อยคาวบอย cowgirl นี่ โอ้โห ดูแอนิเมชันน่ารักมาก เฮ้ย ชอบ ชอบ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  อ่า โอ้โห โอ้โห level up อะ เวลสองแล้ว เป็นไงล่ะ โคตรเก่งอะ มา ต่อไปน่าจะเป็นลองเล่นโหมดความเร็วละ อันนี้แหละ ผมก็อย่างชอบ จริงๆผมเล่นในโทรศัพท์ด้วยนะ ตัว Kartrider Drift อะ เอ้ย ไม่ใช่ Kartrider Rush Plus อะไรสักอย่างอะ เออ อันนี้ไม่ต้องเรารู้แล้ว เก่งละ ไม่ต้องสอน อันนี้มันจะสอนว่าโหมดความเร็วเป็นยังไงอ่ะ อ่า คือเวลาเรา drift ใช่ไหมมันก็จะมีเกจตรงเนี้ย อืม แล้วก็ใช้ boost ได้ ไป มา หาห้องเร็วนะ เจอแล้ว เป็นเพิ่งกดอ่ะ มันเกมเพิ่งเปิดวันนี้ด้วย มั้งนะ หรือเมื่อวานไม่รู้ แต่ว่าวันนี้ผมเห็นโหลดได้ ผมก็โหลดเลยอ่ะ เออ มา กำลังเข้าเกมละ เฮ้ย เป็นทีม มัน cross platform ได้ด้วยนะ ทั้งโทรศัพท์ พี ซี พี เอส อะไรเงี้ย cross ได้หมดเลย แบบเล่นรวมกันเลย อ่า ตอนนี้มีเวอร์ชันใน พี ซี เอ้ย โทรศัพท์ด้วยนะ เท่ากับว่า Kartrider ตอนนี้มี สอง เวอร์ชัน มี Rush กับ Drift อ่า ในโทรศัพท์นะ แต่ถ้าในคอมตอนนี้ก็มีแค่ Drift นี่ เออ ผมลืมอย่างเงี้ย มัน ขอ ขอแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ขอทำความคุ้นชินก่อน เออ มันไม่ได้เล่นนานแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เงียบเงียบเงียบ สมาธิ สมาธิจัด นี่ขนาดยังไม่มีแบบลงแรงนะเนี่ย เฮ้ย อย่าแซงดิ เฮ้ย อุ้ย ไม่ชินอ่ะ มันไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ เอ้ย ไม่ติดด้วย บูทไม่ติด นี่ ไม่แซงแซงผมทำถูกไหมวะ จริงๆมันควรจะดิฟแล้วก็พร้อมติดในตัดน่ะ เนี่ย อู้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าชนดิเฮ้ย จริงมันถ้าเป็นทีมเนี่ยมันจะมีหลอดสีฟ้าด้วยถ้าสมมติเราเก็บ เนี่ย โอ้โหเล่นอย่างกากเลยตอนเนี้ย อ่าเดี๋ยวผมให้ดูให้ดูอ่าเมื่อ อ่ามันก็จะเป็นบูธสีฟ้าบูธสีฟ้าก็จะนานขึ้นอีก <coughs> แพ้ มันนับแต้มหรือเปล่าเป็นทีมอ่ะ นะ มันนับแต้มหรือว่ามันนับที่หนึ่งวะ นับแต้มแน่เลยอ่ะ คือถ้าเล่นเป็นทีมความเร็วอ่ะมันจะนับแต้มไง ใช่ไหมเออใช่จริงด้วยนี่ไงผมได้แค่สามเพราะว่าอยู่ที่หก เฮ้ย ดีนะดีนะ ขออีกรอบ อีกรอบความเร็วอีกรอบ แบบรู้รู้สึกแบบยังไม่ชินมือไงมันไม่ได้เล่นนานแต่โอ้โหก่อนหน้านี้ผมแบบเก่งอะ ตอนแบบเด็กๆอะโอ้โหเล่นฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บเลี้ยวฟุ๊บฟุ๊บดิฟหมุนเลยหมุนหมุนหมุนติดเทอร์โบแทบไม่ชน <laughs> เอานี่เป็นเล่นคู่ จริงๆผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะไม่รู้ว่ามันมีเวอร์ชันนี้เวอร์ชันแรกหรือเปล่าที่เล่นเป็นคู่อ่ะ คือก่อนหน้านี้มันจะมีทีมกับเดี่ยวแค่นั้น เท่าที่จำความได้เลยนะ ตั้งแต่แบบประถมอ่ะโอ้โห ไป พุ่งไป อุ้ยอุ้ย เอออย่าเบียดเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวมันชน อย่าโอ้โหคือตอนผมเห็น คนจีนกับ ญี่ปุ่น เฮ้ยไม่ใช่คนจีนดิเกาหลี แต่เกมนี้คนเกาหลีเขาเล่นเยอะอยู่แล้วนะ แบบเวอร์ชั่นก่อนยังมีอยู่เลยนะเวอร์ชั่นคลาสสิกเลยอะ ยังเห็นแข่งกันอยู่เลย จริงๆ โอ้ภาพสวยขึ้นจริงอะ สวยเยอะเลยดูสิแสงเงาน้ำเนิ้ม เนิ้มด้วย เอ้ยไป พุ่งไป อืม แล้วคนเกาหลีได้เปรียบอะเขาแบบเวอร์ชันคลาสสิกเขาก็ยังได้เล่นไงแล้วแบบ ของเราบ้านเรามันปิดไปแล้วอะ อุ้ย นี่ผมเปิดไมค์อยู่ปะเออจริง ผมว่าคนคนอื่นได้ยินหมดแล้ว ไม่รู้รู้เรื่องไหม อ่ะ ที่เดียวกับเมื่อกี้เลยที่หก เก่งๆครับเก่ง ตบมือให้ หืม มาเดี๋ยวเราปิดท้ายกันด้วยไอเทมดีกว่าแต่ว่าขอเปลี่ยนรถ ให้ดูเข้ากับรถไอเทมหน่อย ไป ดูสิ ถ้าเข้ารถไอเทมอ่ะผมว่ามันต้องเป็นรถแบบ เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยรถพวกเนี้ย ต้องรถเต่าว่ะ รถรถเต่านี้แบบคลาสสิกเหมือนกันนะ เออ ล้อล้อล้อมัสแตงไหมอุ้ย ล้อมัสแตงไง <laughs> ล้อเกวียนเนี่ย เราต้องไม่เหมือนใครดิ เอาล้อเป็นล้อล้อล้อเกวียนดีกว่าล้อเกวียน ติดตั้งติดตั้งเลย รูปพูดสีนี่แหละ เออไป อ่ากดผิดกดผิด ตัวละครขอเป็นแบบ ถ้าตัวที่แบบคนเขาแบบชอบมันมากเลยนะ ผมว่าต้อง นี่แบสซี่อ่านถูกไหมไม่รู้ ไป บางตัวนี้แหละ น่ารักด้วยตัวเนี้ยอุ้ยกดผิด มา เดี๋ยวเราไปปิดท้ายกับ ไอเทม นะแต่ก่อนก่อนเลย แป๊บนึงนะ โอเคมาผมไปปิดเสียงไมค์นั่นแหละตามที่มันขึ้นเตือนนั่นแหละ <laughs> คือแบบพูดพูดอยู่แล้วคนอื่นได้ยินอ่ะผมเพิ่งสังเกตว่าเอ้ยทำไมตัวเองแบบ ขึ้นในนั้นอยู่คนเดียวอ่ะ ทุกคนได้ยินหมดแล้ว ไม่เป็นไร มา ปิดท้ายด้วยไอเทม นะด้วยรถเจ้าน้องเต่าคันนี้ กับบรัสซี่ จัดมาอันนี้เล่นเป็น ทีมปะ ทีมปะ คือมันโหลดเร็วนะ โหลดเร็วด้วยแล้วก็แบบหาห้องเร็วมาก อุ้ยไปแล้วไปแล้วมา นำอยู่นำอยู่ เฮ้ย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  นี่สิครับนะ ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก โอปป้า อุ๊โห โยนต่อหน้าต่อตา เฮ้ยด่านนี้ก็แบบคลาสสิก นั่นไง เป็นไงล่ะ ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้อง ให้เก็บมันก่อน พาไป โดนโอ้โห โอ้โห โดนสองไอเทมรวมๆเลย มันทีมมะเนี่ยหรือเดี่ยวผมว่าเดี่ยวแน่เลย อุ้ยไม่โดนได้ไง พุ่งไปก่อนละ อุ้ยเอา <laughs> เมื่อกี้นึกว่าผมอะ เอออยู่ที่เดียวกันพอดี เอาไปลูกโป่งเฮ้ยแมลงน้ำโอ้โหโดนเนี้ย พุ่งไป อ่ะเทคนิคเมื่อกี้นะแบบเราต้องกะจังหวะดีๆมันดิฟเหมือนกัน กะจังหวะดีๆแล้วก็กดไปหน้าอีกครั้งเนี่ย เออ อ่าเหมือนเมื่อกี้ตอนโดน missile อ่ะ ไปอีกนึงไม่เยี่ยงเข้าไป เหมือนโดน missile ก็กดไปหน้าจังหวะที่มันกำลังลงอ่ะมันจะมีจังหวะของมันอยู่เอ้ยโอ้โหผม ผิดผิดว่ะ ผิดผิดเมื่อกี้ผิดจริง ลืมเปลี่ยนไอเทมไง มา จัดไปไปยังเข้าไปหนึ่งโอ้โห ยิงเข้าไป ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้อง พี่มีโล่ อุ้ยมันใช้แม่เหล็กว่ะ มันใช้แม่เหล็กว่ะ เฮ้ยมันแซงไม่รวดเร็วจังวะ นี่ตามหลังดูดูดูหลังนะเฮ้ย ไอ้ได้โล่มาอีกแล้ว กันสิพี่น้อง ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกดีดีปาดปาดปาดหน้าปาดหน้า โอ้โหแม่เหล็กสอง ดูดอะไรกันขนาดนั้น มีโทรศัพท์กับ พี ซี นะตอนนี้ อุ้ย ได้อีกแล้วอะ อะไรอะครับ มีอะไรกัน อุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห จะได้ที่หนึ่งแล้วอะ โดนเป็นชุดอะแบบ ไม่อยากให้เราได้ที่หนึ่งขนาดนั้นเลยเหรอ ไงที่สามก็โอเค นะที่สามก็โอเคอะ โอ้โหดูท่าเต้นดูท่าเต้นเจ้าเจ้า ดูมันร้องดิ เออได้มาแปดสิบบาท โห ผม ต้องบอกเลยว่า ความรู้สึกเก่าๆมานะ แล้วก็แบบ ทำให้เราเห็น map อะ map เก่าๆที่เราเคยเล่นเมื่อก่อนอะ เออมันมี map กรุงเทพด้วยนะเมื่อก่อนอะเออแล้วแบบความรู้สึกคือ มันอัปเกรดใหม่แล้วมันดูแบบทันสมัยมากเลย มันดูแบบยุคนี้อะภาพยุคนี้แบบกราฟิกก็สวยขึ้นแอนิเมชันของตัวละครอย่างเงี้ย ก่อนนั้นคือจะเป็นเหลี่ยมๆแล้วก็แข็งๆใช่ปะ เออ ผมชอบนะ เดี๋ยวยังไงเกมนี้เดี๋ยวผมอัดลงอีกแน่นอน ผมจะเล่นจนกว่าจะแบบ จนเบื่อ เออ <laughs> เล่นจนเบื่อเลยอ่ะ เออสนับสนุนเต็มที่เกมนี้ เท่าที่มีแรงไหวด้วย เออ โอเค ยังไงก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ไปก่อนละบาย